สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลค่ะ มาดูบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศที่แฟนบีมาหาตัววายค่ะ ตัววายที่บีได้เราทำกับข้าวในช่องครัวแม่บีอาหารใต้นะคะ นี่คือบรรยากาศที่แฟนบีลงมาหาค่ะ น้ำก็มีประมาณนี้นะคะ ลงไปหาวาย มาเที่ยวชายทะเลกันค่ะ ดอกนี้เป็นดอกผักบุ้งทะเลนะคะ เป็นดอกผักบุ้งทะเลค่ะ ดอกสวยมาก จะมีฝูงผึ้งมากินเกสรอยู่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตอนนี้บีก็นั่งรอแฟนอยู่นะคะ แฟนลงไปหาตัววายอยู่ บรรยากาศน่าพักผ่อนมากๆ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่เกาะสมุยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาแล้วค่ะ มารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ตัววายไหมนะคะวันนี้ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงก็จะเอาไปทำกับข้าวที่ช่องครัวแม่บีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
น้ำมาได้เดียวเอง อืมคุณ คุณเอาไปตอนนั้นจุกไหมอะ
ไม่เอา ไหน
ได้ฮิตนี่
ได้กี่ตัว
เสียตัวเลยมั้ง
เนี่ย
ไม่ได้ดิ นี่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 ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดเดี๋ยวอันนี้วางก่อน เปิดเลย
อืมได้ปูม้า
นั่นทีเด็ดก็มัน
ได้ปูม้า ปูม้าปูม้า
ไอ้
อันนี้อันนี้วายวาย
น่ะน่ะ น้ำมา